วิธี craft เกราะให้กดติด Perfect ง่ายๆ แบบด้านบนนะคะทำยังไงมาดูกันใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตุ่มเครื่องหมายบวกสีแดงแถวๆนี้ไว้ด้วยนะคะ วิธีการกดนะคะ ให้วงกลมเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกันแบบตามที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เป็นวิธีการ craft ที่ใช้มุมกล้องมาช่วยนั่นเอง วิธีการทำสามารถทำตามนี้ได้เลยค่ะ ตอนที่เรามา craft นะคะ เราก็ใส่ของไปได้ตามปกติเลย อันนี้ก็สมมุติว่าพี่จะ craft เกราะนะคะ แล้วเราก็กด craft ไป พอหน้าจอของเกมนะคะ มาขึ้นตรงรูปแท่งตรงนี้แล้วนะคะ ที่เป็นทั่งการตีเหล็กนะ เราอย่าเพิ่งทุบของของเรานะคะ ให้เรากด ESC ออกมา จากนั้นไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็ให้เปลี่ยนโหมดกล้องค่ะ จากโหมดเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดใด ๆ ก็ตาม เปลี่ยนให้เป็นโหมดอื่น โหมดไหนก็ได้นะคะ จะเห็นได้ว่ามุมกล้องของเรานะคะ ปรับออกมาเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 แล้ว จากนั้นกดเล่นต่อได้เลย ก็ซูมเอาออกมา จากนั้นค่อยเริ่มการทุบของค่ะ แล้วก็กดได้ตามปกติเลยนะ โดยเจ้าวงกลมที่ขึ้นมานะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับอุปกรณ์ของเราที่เราตีขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็จะกดได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้ทำให้ดูเพิ่มอีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่ว่าเราทุบของไปแล้ว แล้วปุ่มขึ้นมานะ แต่ว่าเราก็กดไม่ perfect อยู่ดี ขึ้นมาแบบนี้ปั๊บ อุ๊ย เผลอปล่อยมิดไปทำยังไงนะคะ พอขึ้นเป็นแบบนี้ปั๊บ ให้เรารีบกดออกจากเกมเลยค่ะ จากนั้นค่อยเข้าเกมใหม่ค่ะทุกคน เรียบร้อย พอเรากลับเข้ามาในเกมแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นทุกคน ให้กลับไปที่การ craft ของก่อนนะคะ ไปที่แท่นตีเหล็กเลย ตรงนี้นะคะ กลับมาที่ craft ก่อน กดเข้าไป มันจะโผล่มาหน้านี้ค่ะ หน้าการตีเหมือนเดิมนะ เราสามารถตีใหม่ได้ค่ะทุกคน ก็ทำวิธีเดิมนะคะ กด ESC ออกมา ปรับเปลี่ยนมุมกล้องค่ะ แล้วก็เริ่มการตีใหม่ได้เลยค่ะทุกคน เท่านี้เองง่าย ๆนะคะ เท่านี้ทุกคนก็สามารถทำ perfect ได้ทุกปุ่มแล้วนะคะ ง่ายๆเลยไม่ต้องใช้ game pass ด้วย ส่วนใครที่กลัวลืมขั้นตอนไหนไปก็สามารถกด save ไว้ก่อนได้เลยนะคะ อย่าลืมส่งให้กับเพื่อนๆช่างตีเหล็กมาลองใช้วิธีนี้กันด้วยนะคะ ฝากขอหน้าจอ2ทีเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย